หลักๆเลยก็คือตัวของ Defense Headquarter นะครับหรือว่าเป็น กระทรวงกลาโหมแล้วก็พื้นที่รอบๆของทำเนียบประธานาธิบดีโดยข้ออ้างของอิสราเอลก็คือเป็นประเด็นเพื่อ ปกป้องชาวดรูซซึ่งมีอยู่ในอิสราเอลเองด้วยนะครับแล้วก็มีอยู่ในซีเรียเองเป็นชนกลุ่มน้อย พัฒนาการเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วมันอาจจะนำไปสู่อะไรบ้างนะครับเรามาร่วมวิเคราะห์กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมาโนช อารีภาควิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอยู่ในสายกับเราครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับอาจารย์ ก่อนจะเกิดเหตุโจมตีเมื่อวานนี้มันมันเกิดอะไรขึ้นในซีเรียครับ
ครับผมคิดว่าเอ่อ เอ่อไอซีเรียเนี่ยนะฮะแล้วก็เหตุการณ์ เอ่อในต่าง การต่างประเทศของซีเรียเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วน่าสนใจนะฮะ ประเด็น ในซีเรียเนี่ยนะฮะเราเห็นได้ว่า รัฐบาลของ ซีเรียนะฮะอามัดชารอเนี่ย เขาพยายามจะเดินหน้านโยบายรวมซีเรียนะครับให้เป็นเอกภาพนั่นคือการรวมกลุ่มต่างๆการปลดอาวุธกลุ่มต่างๆเนี่ยนะครับให้มาอยู่ภายใต้รัฐบาลภายใต้กองทัพของซีเรียนะพูดง่ายๆคือ สร้างเอกภาพในซีเรียนั่นแหละนะฮะ ซึ่งนโยบายนี้เนี่ยนะครับ มันก็อาจจะ ทำให้ พื้นที่ทางใต้ของซีเรียของชาวดรูซเนี่ยนะฮะ ซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยเขา เคย มีอิสระระดับหนึ่งในการจัดการตัวเอง นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยของบาชาร์ อาซาดเนี่ย นะครับเขาก็ วางตัวเป็นกลางนะฮะ แต่ว่าก็มีบางกลุ่มนะครับของชาวดรูซเนี่ย ที่ติดอาวุธแล้วก็ไปสนับสนุนรัฐบาลบาชาร์ อาซาด
ครับ
นะครับเราก็ต่อสู้กับ กลุ่มไอซิสบ้าง ต่อสู้กับกลุ่มอันนุสราฟรอนต์นะซึ่งต่อมาก็คือกลุ่ม เอช ที เอส ใช่ไหมครับ
ครับ
มาโดยตลอดเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้น พอมาวันนี้เนี่ยนะฮะ อามัดอัชชาราเนี่ยก็ยึดอำนาจได้นะครับ มันก็เหมือนกับเป็นกลุ่มที่เคย อยู่ตรงข้ามกันมาก่อนนะฮะดังนั้นการที่ ซีเรียรัฐบาลใหม่จะ เข้าไปเปลี่ยนแปลงนะครับตามนโยบายสร้างความเป็นหนึ่งเดียวเอกภาพแล้วก็จัดการในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับ
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ตรงนี้มันไปติดกับ ทางฝั่งนะฮะของโกลันไฮแล้วก็ อิสราเอลเนี่ยนะฮะอิสราเอลก็จะมองว่า เป็นโอกาสนะครับของตัวเองด้วยเช่นกันที่จะ ขยายบทบาทเข้ามาในซีเรีย ขยายพื้นที่ขยายอิทธิพลของตัวเองเข้ามาในซีเรีย
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งแต่ว่าถ้าเราจับสัญญาณให้ดีก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะคุณอับดุลฟาตาห์ท่านผู้ชมฮะ มันมีความเคลื่อนไหวในการที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะกำหนดความสัมพันธ์กันระหว่าง เอ่อ ซีเรียกับ
อิสราเอล
อิสราเอล
ครับ
นะกำหนดความสัมพันธ์ในที่นี้ไม่ไม่ได้หมายความว่าจะไปมีความสัมพันธ์กันหรือปรับความสัมพันธ์กันนะฮะ
ครับ
หมายความว่า เอ่อจะจะจะอยู่กันยังไงนะฮะจะอยู่กันยังไงที่เอ่อจะไม่ เอ่อขัดแย้งหรือเผชิญหน้ากัน นะคือคือทางซีเรียเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเขาออกตัวมาโดยตลอดนะฮะว่าเขาไม่ต้องการที่จะเป็นศัตรูกับใคร
ครับ
นะเขาต้องการที่จะ
ฟื้นฟูประเทศก่อน
ฟื้นฟูประเทศแล้วก็สร้างความเป็นอันนั้นเนี่ยคือประเด็นวาระสำคัญ
ครับ
ของชาตินะฮะแต่ว่าเขาก็เข้าใจว่า อิสราเอลกังวลกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในซีเรียเพราะฉะนั้นมันจึงต้องมีการคุยกันนอกรอบ นะฮะว่า คือผมเข้าใจว่าทางผู้นำซีเรียคนใหม่เนี่ย ก็ต้องการที่จะสร้างความมั่นใจให้กับอิสราเอลว่าเอ้ยประเทศซีเรียไม่เป็นศัตรูใครไม่ไม่เป็นภัยคุกคามกับประเทศรอบข้างไม่ต้องห่วงถูกไหมฮะ
ครับ
อันนี้คือคือคือการที่คุยกันแต่ทางฝั่งของอิสราเอลเนี่ยนะฮะ เอ่อเข้าใจว่าต้องการที่จะบีบ ให้ทางซีเรียเนี่ยปรับความสัมพันธ์กับอิสราเอลในลักษณะเดียวกันกับที่จอร์แดนทำกับ อิสราเอลอียิปต์ทำกับอิสราเอลถูกไหมฮะ แต่ว่ามันมันไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่า ทางซีเรียเนี่ยนะครับก็คงไม่สามารถที่จะไปปรับ ความสัมพันธ์ระดับปกติกับอิสราเอลได้เพราะ อย่าลืมว่ารัฐบาลชุดนี้ของซีเรียเนี่ย ก็ประกอบขึ้นมาด้วยกับหลายกลุ่มนะฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าไปปรับความสัมพันธ์แบบเปิดเผยนะฮะกับอิสราเอลเนี่ยก็คงจะ
มีปัญหาภายใน
ถูก ต่อต้านถูกแรงกดดันภายในถูกไหมฮะ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเห็นซีเรียเนี่ยนะครับกับสหรัฐก็มีทิศทางที่ดีขึ้นโดนัลด์ทรัมป์ก็ยกเลิกการคว่ำบาตรอะไรต่างๆนานานะฮะเพราะฉะนั้น ก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์ในวันนี้เนี่ยที่มันมีการพูดคุยกันทางอ้อมนะอาจจะผ่านทางอาเซอร์ไบจานเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะฮะ มันจึงมันจึงทำให้เกิดเหตุการณ์นะครับการโจมตีซึ่งอิสราเอลเนี่ย ฉวยโอกาส ในการที่โจมตีดามัสกัสแล้วอ้างว่า เข้าไปปกป้องชาวดรูซชุมชนดรูสนะฮะ
ครับ
คือคือดรูซเนี่ยผมคิดว่าเขาเขา อยู่ตรงนั้นมานานแล้วเขาก็วางตัวค่อนข้างที่จะ เป็นกลางมาโดยตลอดนะฮะก็คือว่าไม่ได้ สนับสนุนรัฐบาลซีเรียแต่ก็ไม่ได้ต่อต้าน ในขณะที่รัฐบาลซีเรียเองก็ นะครับให้อิสระระดับหนึ่งกับ พวกดรูซ
ครับ
นะครับทีนี้อิสราเอลก็ใช้จังหวะเวลาใน ตอนที่ซีเรียเนี่ยมันไม่มีเสถียรภาพเนี่ยนะเข้ามาแทรกแซงโดยพยายามที่จะ เสนอตัวเองเข้ามาช่วยดรูซ นะครับ แล้วก็ใช้จังหวะนี้โจมตีดามัสกัสโจมตีเป้าหมายสำคัญทางการลาโหมอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยซึ่ง
ครับ
ซีเรียเขายืนยันว่าเป้าหมายของอิสราเอลก็คือการ ทำให้ซีเรียเนี่ยแตกเป็นเสี่ยงๆนะฮะ
ครับ
ก็คือพยายามทำให้ไม่มีเสถียรภาพไม่มีเอกภาพนี่คือเป้าหมายแล้วก็ผู้นำซีเรียเขาก็บอกว่า เขาไม่ได้กลัวว่าจะเกิดสงคราม
ครับ
นะฮะหรือไม่เกิดไม่กลัวถ้าจะเผชิญหน้ากับอิสราเอลแต่เขาไม่ต้องการที่จะทำให้ ซีเรียเนี่ยมันระส่ำระสาย เขาต้องการที่จะจัดการนะครับเรื่องภายในก่อนฟื้นฟูประเทศก่อนซึ่งผมก็เคยอธิบายกับช่องไว้นะฮะในหลายรายการว่า
ครับ ครับ
อามัดอัชรอเนี่ย เขามุ่งประเด็นไปที่เรื่องของการจัดการหรือปัญหาในซีเรียมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับตั้งแต่หลัง
ครับ
หลังเหตุการณ์อาหรับสปริงเป็นต้นมาเนี่ยนะครับเขาพยายามจะโฟกัสในซีเรียวันนี้ก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเขาอยู่บนทางสองแพร่ง ที่จะต้องเลือก
ครับ
นะครับ
ครับ
หนึ่งก็คือว่า ให้ความสำคัญกับปัญหาภายในโฟกัสเรื่องปัญหาภายในไม่ไปทะเลาะเผชิญหน้ากับอิสราเอลนั่นนั่นหมายความว่าถ้าเขาเลือกวิธีนี้เนี่ย นะฮะ เขาอาจจะต้อง ปล่อยดรูซนะครับหรือว่าพื้นที่ทางใต้ของซีเรีย เมืองอะไรนะฮะ ซูไวดะใช่ไหมครับ
สวยดาครับ
ให้เป็นอิสระเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าจะตกลงกันยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งตอนนี้หยุดยิงกันแล้วนะฮะ
ครับ
หรือไม่ถ้ามากไปกว่านั้นเนี่ย ถ้าถ้าอิสราเอลต้องการเนี่ยอาจจะไปถึงขั้น ต้องไปทำไอ้ อะไรนะฮะความตกลงปรับความสัมพันธ์กับทางอิสราเอล
ครับ
นะซึ่งอันนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็ยังคง ยากนะเพราะแรงกดดันภายในประเทศด้วย
ครับ
นะครับนี่คือนี่คือทางเลือกที่หนึ่งนะถ้าต้องการที่จะรักษา ความเรียบร้อยในประเทศเอกภาพปัญหาภายในนะก็จะต้องปล่อยทางนั้น หรืออีกทางหนึ่งคือการเดินหน้าเผชิญหน้ากับ อิสราเอล นะฮะ ซึ่งแน่นอนศักยภาพทางอากาศเนี่ยมันมันมันยังยากที่จะสู้ได้แต่อย่าลืมว่าถามว่ากลุ่มนี้กลัวไหมในการที่จะทำสงครามเนี่ยเขาผ่านสงครามมานานหลายปี
ครับ ครับ
นะครับทั้งการโจมตีทางอากาศจากบาชาร์อาซาดรัสเซียอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ปฏิบัติการภาคพื้นดินนะครับต่อสู้อยู่ในซีเรียนะดังนั้นค่อนข้างที่จะโชกโชนแล้วก็ผมคิดว่าเขาไม่ได้กลัวที่จะเกิดสงครามนะแต่ประเด็นก็คือว่า เขาต้องการที่จะ ฟื้นฟู ซีเรียก่อนนะฮะเป็นเป็นลำดับ
แรก
แรก
ครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับผมคิดว่าหลังจากนี้เนี่ยสิ่งที่ทางซีเรียอาจจะต้อง ดำเนินการก็คือการพูดคุยนะฮะกับตุรกีมากขึ้นในเรื่องของ การขยับบทบาทของตุรกีการสนับสนุนเรื่องระบบป้องกัน อะไรต่างๆนะครับของตุรกีเข้ามาในซีเรียมากขึ้นซึ่งตรงนี้ฮะ
ครับ
คือสิ่งที่อิสราเอลกังวลที่สุด นะครับว่าถ้าสมมุติว่า ซีเรียสามารถที่จะจัดการปัญหาภายในได้นะแล้วก็ รวมเป็นเอกภาพเอาชาวดรูซเนี่ยมาอยู่ภายใต้รัฐบาลกลางนะครับ มันจะเท่ากับว่า ดึง ตุรกีนะครับซีเรียเข้าไปประชิด
อิสราเอล
อิสราเอลมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะและนี่คือสิ่งที่อิสราเอลกังวลที่สุดนะครับ
ครับ ก็ ฝั่งหนึ่งต้องการบูรณภาพของดินแดนด้วยแล้วก็ เรียกว่าความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของประชาชนคนในประเทศไม่ว่าคุณจะเป็นกลุ่มน้อยหรือว่ากลุ่มใหญ่กลุ่มใดก็ตามเนี่ยฝั่งหนึ่งอยากจะรวมแต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ยอมไม่ได้เพราะว่าถ้าเขารวมกันได้เขารักกันดีเขาอยู่กันได้เมื่อไหร่เนี่ยตัวเองจะเดือดร้อนก็เลยยังใช้เรียกว่าเป็นลูกไม้เดิมๆก็คือทำให้เขาวุ่นวายปั่นป่วนแตกแยกกันภายในใช่ไหมอาจารย์ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจอีกก็คือตำบลกระสุนตกที่เขาเลือกถล่มเนี่ยแม้ว่าจะไปทั้ง ซวยดาดามัสกัส รีฟดิมัสกัส ไปไปในหลายที่แต่ว่าตัวที่เป็นข่าวหลักๆเลยก็คือการโจมตีตัวของกระทรวงกลาโหมแล้วก็บริเวณใกล้ๆรอบๆทำเนียบประธานาธิบดีเนี่ยมันไปสอดคล้องกับแนวคิดของฝ่ายขวาจัดบางบางส่วนในในอิสราเอลเองที่อยากจะลอบสังหารตัวของ ประธานาธิบดีซีเรียคนปัจจุบันด้วยไหมฮะอาจารย์
ครับผมคิดว่าอันนี้ก็เป็น เป็นสัญญาณหนึ่งนะฮะไปถึงทางซีเรียเพื่อที่จะบีบนะครับให้ ต้อง ยอมนะปรับความสัมพันธ์กับอิสราเอลหรืออย่างน้อยนะครับก็คือ ต้องไม่มีทหารซีเรียในพื้นที่ทางใต้
ครับ
ของประเทศนะโดยเฉพาะในเขตของดรูซเนี่ยซึ่งผมคิดว่าตรงเนี้ยอิสราเอล กังวลนะครับมากที่สุดแล้วก็อย่างที่ คุณอับดุลฟาตาห์ ได้เรียนไปเนี่ยนะว่า อิสราเอลอาจจะใช้วิธีการยกระดับนะฮะในการลอบสังหารผู้นำซีเรียเนี่ยก็เป็นได้เหมือนกับที่ทำใน เลบานอนในอิหร่านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับก็มีความเป็นไปได้ทีนี้ความน่าสนใจก็คือว่า กลุ่มดรูซเองเนี่ยก็มีความหลากหลายนะเป็นอาหรับนะครับมีความเชื่อเฉพาะของตัวเองเนี่ยแต่ว่าที่อยู่ในซีเรียเนี่ยเขาก็มองว่าตัวเขาเองเป็นคนซีเรียเป็นอาหรับนะครับแล้วก็ไม่ได้ ต้องการที่จะไปใกล้ชิดกับอิสราเอล
ครับ
นะฮะแต่ว่าถ้าไปดูดรูซในโกลันไฮเนี่ย
อิสราเอล ครับ
นะฮะเขาก็ปฏิเสธที่จะรับ สัญชาติอิสราเอลเขาก็มองว่าตัวเองเป็นอาหรับอันนี้พวกนี้ก็ไม่พอใจอิสราเอล
ครับ
ที่ไปยึดครองโกลันไฮ นะฮะนอกจากนั้นมันจะมีอยู่ในอิสราเอลอีกพวกนี้เป็น กลุ่มที่มีบทบาททางการเมืองเลยมีเป็นทหารระดับสูงเลยที่เป็นชาวดรูซนะครับเพราะฉะนั้นดรูซเองก็จะมีความ
ครับ
หลากหลาย นะในตัวเองเหมือนกันนะครับนั้นอิสราเอลก็อาจจะต้อง ใช้วิธีการเนี่ยนะฮะค่อยๆแทรกซึมเข้ามานะครับแล้วก็มาหากลุ่มที่ สนับสนุนได้เป็นตัวแทนของตัวเองในกลุ่มชาวดรูซที่อยู่ใน ซีเรียนะฮะ
ครับ
แล้วก็ใช้วิธีการเนี่ยแหละฮะทำให้มันเกิดการ แตกแยกนะครับต่อสู้ต่างๆโดยเป้าหมายสำคัญก็คือเพื่อ ไม่ให้ซีเรียเนี่ยมีอิทธิพลเข้ามาในเขตของดรูซ
ครับ
นะฮะ
ครับท่าทีของตัวผู้นำซีเรียเองก็ดีทางตุรกีเองก็ดีเนี่ยตอนนี้เท่าที่เราเห็นก็คือก็ประณามแหละเพราะว่าประเทศอย่างซีเรียเนี่ยแน่นอนว่าบอบช้ำแล้วก็มีโฟกัส การลำดับความสำคัญของการจัดการปัญหาอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปตุรกีเองก็ ไม่ได้ลงไม้ลงมือกับกับใครมานานแล้วหลังจากที่เข้ามาพยายาม ปกป้องชาวซีเรีย ในช่วงก่อนหน้านี้แล้วก็มาพยายามจัดการในพื้นที่แล้วเศรษฐกิจของตัวเองก็บอบช้ำเช่นเดียวกันแต่ว่าวันนี้เห็นเห็นว่าจะมีการประชุมด่วนของ ยู เอ็น เอส ซี อาจารย์คิดว่า จะมีอะไรมากกว่าการประณามไหมครับ
คือ ตุรกีเนี่ยนะฮะรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยก็ได้ ประณามนะครับ อิสราเอลนะฮะว่าได้ละเมิดอะไรต่างๆนานาแล้วก็ไม่มีความต้องการที่จะสร้างสันติภาพ นะครับต้องการทำให้ภูมิภาคนี้ไร้เสถียรภาพแล้วก็ บอกด้วยซ้ำไปว่า การทำแบบนี้เนี่ยมันนอกจากจะไม่ดีต่อภูมิภาคแล้วยังไม่ดีต่ออิสราเอลเองด้วยนะครับแต่ถามว่า ตุรกีจะขยับนะฮะไปมากกว่านี้ หรือไม่เนี่ยนะครับผมคิดว่ามีความเป็นไปได้แต่ว่ายังไม่ใช่การเผชิญหน้ากันโดยตรง
ครับ
นะครับกับทางอิสราเอลอาจจะเป็นเรื่องของการ สนับสนุนนะครับทางการเมืองในเวทีระหว่างประเทศและ ระบบ ป้องกันนะฮะ ในในเข้าไปในในซีเรีย
ครับ
นะฮะมากขึ้นนะครับหรือแม้แต่ ส่งทหารหรือว่าฐานของสร้างฐานของตุรกีขึ้นใน
ซีเรีย
ซีเรียเนี่ยเราอาจจะเห็นการยกระดับ ในในลักษณะ นี้ในอนาคตซึ่งซึ่งมันก็
ครับ
มันก็น่าติดตามนะฮะ
ครับ
คือคุณอับดุลฟาตาห์ครับถ้าเราย้อนกลับไปสมัยบาชาร์อาซาดเนี่ย นะฮะอิสราเอลจะพอใจท่าทีของรัฐบาลในช่วงนั้นนะครับเพราะว่าไม่ไม่เป็นภัยคุกคามต่ออิสราเอลไม่
ครับ
ไม่ไม่ต้องการไม่แสดงท่าทีที่จะเอาที่ราบสูงโกลันคืนถูกไหมฮะ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันที่อิสราเอลไม่พอใจคือเฮ้ยมันถูกใช้เป็นเส้นทางส่งอาวุธจากอิหร่านไปเลบานอน พอมา ในปัจจุบันเนี่ย ถูกไหมฮะ รัฐบาล ซีเรียเนี่ยนะฮะไม่ไม่ไม่ปล่อยให้ มีการลำเลียงอาวุธไปยังเลบานอน ถูกไหมฮะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยจากที่เคยซีเรียที่เคยใกล้ชิดกับอิหร่านเป็นเป็นพื้นที่อิทธิพลของอิหร่านเนี่ยวันนี้เป็นพื้นที่อิทธิพลที่ใกล้ชิดกับทางตุรกี อ่ามันก็เลยทำให้อ่า เป็นเกมเป็นเกมใหม่ นะที่ที่เล่นกันอีกแบบหนึ่ง
ครับ
นะครับไม่ไม่ไม่เหมือนในอดีตดังนั้นนี่คือสิ่งที่ อิสราเอลกังวลนะครับกังวลมากกับกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
นะครับในซีเรีย
ครับอย่างของ ยู เอ็น เอส ซี แหละครับอาจารย์ที่จะประชุมกันวันนี้บอกว่าเป็นวาระด่วนเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละที่อิสราเอลเข้าไปโจมตีในซีเรียซึ่งน่าน่าจะเรียกได้ว่ามันละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติละเมิดอธิปไตยละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศแต่ว่าสุดท้ายแล้วบทบทสรุป เมื่อผู้กระทำเป็นอิสราเอลเนี่ย แม้กระทั่งการจะประณามเนี่ยก็ไม่ค่อยจะผ่าน ยู เอ็น เอส ซี ถูกไหมฮะ
ครับ ก็คงจะมีบางประเทศนะฮะใช้สิทธิ์ วีโต้เหมือนเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่า
ครับ
อังกฤษนะครับแต่ว่า อย่างไรก็ตามเนี่ย มันค่อนข้างที่จะชัดเจนเนี่ยฮะ ว่าอิสราเอลละเมิดนะครับกฎบัตรของสหประชาชาติและอธิปไตยของซีเรีย
ครับ
นั่นเท่ากับว่าถ้า ตุรกีนะครับ จะขยับนะฮะการให้ความช่วยเหลือซีเรีย ในเรื่องต่างๆเนี่ย นะมันก็จะดู
ชอบธรรม
มีความชอบธรรม
ครับ
มากยิ่งขึ้นนะครับและอิสราเอลก็จะจะโดดเดี่ยว นะครับมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ
ครับครับ เห็นมีบางข้อความเนี่ยเขาบอกว่าการโจมตีนี้เนี่ยน่าจะเรียกว่าเป็นแค่คำเตือนแต่ว่าหลังจากนี้จะมีหนักกว่านี้มาอีกอาจารย์ประเมินสถานการณ์ไว้ขนาดไหนครับ
ครับ อันนี้ผมก็ คิดว่ามันมันขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของผู้นำซีเรียนะฮะคนใหม่เนี่ย
ครับ
นะครับว่าเขาจะไปในทิศทางไหน ถ้าเขาเลือกนะฮะที่จะลดบทบาทนะครับของซีเรียกองทัพซีเรียในพื้นที่ทางใต้ ลงเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ อิสราเอลเนี่ยนะครับมา เขาเรียกว่าอะไรฮะ อาจจะไม่ได้โจมตีซีเรียหนักนะครับเหมือนกับครั้งนี้
ครับ
นะฮะแต่ถ้า ยัง ผู้นำซีเรียยังคงเดินหน้านะฮะที่จะขยายโดยเฉพาะการ เข้าไป ตั้งฐานทัพอะไรในตรงนั้นเนี่ยนะฮะ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะนำไปสู่การยกระดับ การโจมตีของอิสราเอลเพราะอิสราเอลจะฉวยโอกาสนะครับในขณะที่ซีเรียยังไม่มี แสยานุภาพทางการทหารระบบป้องกันเนี่ยโจมตีให้ได้มากที่สุดนะถ้าเราจำได้เนี่ยตอนที่บาซา บาชาร์อัสซาดหนีออกนอกประเทศไปเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมครับอิสราเอลได้ทำลายคลังอาวุธระบบป้องกันอะไรต่างๆของซีเรียอย่าง แม่นยำ
ครับ
นะครับหลายจุดเลยมันทำให้ซีเรียวันนี้เนี่ย ไร้ความสามารถหรือว่าเขี้ยวเล็บในการป้องกัน การโจมตีทางอากาศอย่างสิ้นเชิง
ครับ
นะครับมันก็เหลือแต่แค่ ปฏิบัติการภาคพื้นดินถ้าจะสู้ก็ต้องปฏิบัติการภาคพื้นดิน
ครับ
นะฮะผมคิดว่าการสู้รบเนี่ยมันไม่ยากแต่ว่ามันจะทำให้ไอ้เสถียรภาพในซีเรียที่มันกำลังจะดีขึ้นเนี่ย มีปัญหากลับไปมีปัญหาอีกนะเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นผู้นำซีเรียเนี่ยเรียกร้องนะครับให้อาหรับสหรัฐอเมริกานะครับกาตาร์
ครับ
ยู เอ็น เนี่ยเข้ามาแสดงบทบาทแล้ว ที่มีการหยุดยิงกันล่าสุดเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็บอกว่ามันเป็นผลมาจากการเข้ามาไกล่เกลี่ยของหลายๆฝ่าย นะครับทำให้ มีการหยุดยิงนะครับ ที่ซูไวดะ
ครับ
แล้วสถานการณ์ก็คลี่คลายเพียงแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยนะครับอิสราเอลก็คงจะ จับตาดูความเคลื่อนไหวในซีเรียแล้วว่า มันจะ มี
พัฒนาการอย่างไร
ท่าทีไปใน ท่าทีพัฒนาการไปในทิศทางไหนสำหรับการตัดสินใจของ
ผู้นำ
อามัดชาระนะฮะ
ครับผมครับเราก็ต้องจับตาดูเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับมีโอกาสคงได้พูดคุยกันอีกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์